สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะป้าอรก็เข้าป่านะคะ หาเห็ด เมื่อวานเนี่ยป้าอรเลิกงานมาได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกนะคะพ่อแม่พี่น้องป้าอรก็มาหานะคะ แต่เช้านะคะ เห็ดปวกออกแล้วเด้อเห็ดปวกจิกพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เจอแล้วนะคะ เจอแล้วนี่ค่ะ เห็ดเริ่มออกแล้วนะคะ เนี่ยดอกเห็ด กำลังเริ่มออกนี่นะคะ ดอกเห็ดปวก ฝนก็ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกปอแปะปอแปะปอแปะเลย เนี่ย เห็ดปวกเด้อค่ะเด้อนี่ เห็ดปวกจิกเดี๋ยวป้าก็สิเคลียร์หาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มออก กะหลายสุดละละเว้าคือเว้ามื้อนี้ป้าอรเข้าป่าแต่เช้าฝนก็ตกห้ำแต่เช้าพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย มันออกแต่มันชุดที่เท่าใดแล้ว เท่าที่ป้าอรหามาเนี่ยแต่เช้ามาเนี่ย ก็ได้แน่พ่อแม่พี่น้องได้แล้ว ป้าอรพร้อมสิกลับแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ก็เลยอยากให้ FC เบิ่งค่ะดอกเห็ดเนี่ยค่ะ เห็ดปวกจิก ฝนกระตกปอแปะปอแปะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวป้าอรก็จะเคลียร์หาตามป่านี่ล่ะนี่ ตอนนี้ ถ่ายคลิป FC เบิ่งเอามือเคลียร์ที่จริงป้าอรก็มีมีดหน่อยเด้อค่ะเด้อ มีมีดหน่อยเคลียร์ เนี่ย ดอกเห็ด เป็นเห็ดปวก เห็ดปวกจิก ฝนกระตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ยสังเกตเลยเม็ดฝนน่ะ เนี่ยใบตองป้าอรเก็บมาพุ่นน่ะเปียก เดี๋ยวก็จะเคลียร์พ่อแม่พี่น้อง เคลียร์หาเนาะค่ะเนาะ ใส่มีดคัตเตอร์นี่แหละคัตเตอร์เนาะ ป้าอรก็เว้าผิดๆถูกๆพ่อแม่พี่น้อง ใส่เคลียร์ไปเคลียร์มาสิล่ะคำเห็ดมันเพิ่งออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวออกก้อนหนานี่แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องเปื่อยแล้ว นี่ค่ะ เคลียร์เบิ่งเนาะ ตัวสิเห็นก็บ่แม่นธรรมดาเด้อเห็ดก็ได้ อันนี้พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วเนี่ย บางเทื่อป้าอรก็ยังลงเหยียบก็มีพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเห็ดมันเพิ่งเริ่มออกพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เจอแล้วนะคะเนี่ย นี่ดอกเห็ด เป็นเห็ดปวกจิกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย โอ้ ฝนตก ฝนตกถืกกล้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หยาบหยีบหยาบหยีบ กล้องก็บ่ชัด ฝนตกถืก ขออภัยหลายๆ เด้อ เอฟซีเอ้ย นี่ก็แม่นดอกเห็ด ให้เอฟซีเบิ่ง เห็ดมันออก ป้าอรก็หาได้สักพักหนึ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ฝนตกถืกหน้ากล้อง ถืกกล้องป้าอรพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรกะส่วนสิกลับแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง อวยสิกลับแล้วเนี่ย นี่ก็แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เห็ดตรงเนี่ย เห็ดปวกมันอยู่ในหลืบนี่พ่อแม่พี่น้องเนี่ย ป้าอรก็ใส่มีดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องแคะเลยนี่ เนี่ย ก็ได้มาแล้วสองดอกแล้ว แคะให้เห็นๆ เลยเด้อ นี่ นี่ก็แคะก่อนพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกถืกกล้องเปียก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ยุงก็หลายบัดนี้ ฝนก็ตก สิได้กินเห็ดนี่ก็แสนสิลำบากพ่อแม่พี่น้อง แสนสิยาก แสนสิลำบาก แต่ก็อยากพ่อแม่พี่น้อง เฮาหาด้วยพักด้วยแรงเจ้าของมันมีกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินก็แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ย เดี๋ยวมาดูเพื่อนมันอีกเด้อ เนี่ย ตรงนี้ก็ได้สี่ดอกแล้ว น้อยๆ ก็จิ้มมาเลยนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีดจิ้มมาเลย เนี่ย ถ้าใหญ่บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะหยัง เพราะว่าคนกำลังออกมาหาพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สวยแล้ว เดี๋ยวป้าอรก็สิกลับแล้ว สิเอาเห็ดกลับให้ย่าพาแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ดอกเห็ดเนาะ นี่ เห็ดปวก เพิ่นฮ้องเห็ดปวกจิกพ่อแม่พี่น้อง เอามีดแงะแล้วเด้นี่ มือดึงเอาเลย นี่พ่อแม่พี่น้องนี่ ดอกเห็ด โอ้ย กล้องก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ฝนก็ตกแฮงตั้งแต่เช้าพุ้นน่ะ ยังบ่ทันได้ว่าสิเซาอยู่ พายุเข้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าคักเข้าแน่ น้ำท่วมแล้วเนี่ยนาดพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดปวกจิกเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่นะคะ ป้าอรก็เก็บได้ส่ำนี้แล้ว เดี๋ยวก็สิไปหาเลาะเบิ่งอีกพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็แม่นพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อค่ะเด้อ นี่ แม่นเบิดเลย เพราะว่าฝนตกถืกพ่อแม่พี่น้องนี่ ฝนตกถืกนี่ ดอกเห็ด ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูในนั่นป้าอรเด้อ ฝนถืกมันก็เลยเปื่อยพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็ยังดอกก็ยังแข็งอยู่ ดอกเห็ดก็ยังแข็งอยู่เด้อค่ะเด้อ เนี่ย เห็ดปวก โอ้ ดอกประเจาะประแจะอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟซีก็ส่งสิเห็นบ่คักเนาะค่ะเนาะ เนี่ย นี่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ FC ที่เข้ามาดูนะคะ เช้านี้นะคะป้าอรก็ออกหาเห็ดนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ลุกนึ่งข้าวให้ย่าพานะคะ ตี 4 ว่าจะออกมาตี 5 นะคะ หาเห็ด ฝนตกแรงแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยออกมาไม่ได้นะคะ ออกมาไม่ได้ ป้าอรก็เลยรอให้ฝนมันหยุดชานิดนึงนะคะ ก็ประมาณ 6 โมงนะคะ 6 โมงกว่าป้าอรก็ออกมานะคะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อที่อยากจะให้ย่าพานะคะ ได้กินแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ด เห็ดปวก เห็ดปวก ที่เราหาเองนะคะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เห็ดปวกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ หม่องนี่ได้ส่ำนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งในกะต่าป้าอรนี่ นี่ ในกะต่าป้าอรนี่ ป้าอรปกไว้ มึงแน่พุ่น อันนี้กะดอกที่ว่ามันออกใหม่นั่นล่ะ ป้าอรก็จิ้ม บ่ทันได้ทำความสะอาดเด้อ นี่ ดอกเห็ดนี่ มึงแน่ เห็ดปวก เดี๋ยวมาดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างป้าอรเอาใบตองแห้งปกไว้ อันนี้ห่อไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเอาดินออกจากตีนมันก่อนเนาะ ตีนเห็ดนะคะพ่อพี่น้องเนี่ย ป้าอรก็ยังไม่ได้เหลานะคะ ยังไม่ได้เหลาเลยเนี่ย อันนี้ก็ป้าอรก็เก็บใหม่ๆนะคะนะ ยังไม่ได้เอามาใส่ด้วยกันเลย นี่นะคะพ่อพี่น้อง เห็ดที่ป้าอรหาวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเห็ดปวก นี่ค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะถ่ายให้เห็นๆ นะคะ เวลาป้าอรไปทำความสะอาดนะคะพ่อพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อพี่น้อง ฝนตกแฮงใส่กล้องเจ้าของเปียกหมอนยอด